พูดภาษาจีนได้ภายใน 6 เดือน จากเทคนิคหนังสือสอนทำอาหารของคุณ Tim Ferriss ซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือ
The 4-Hour Workweek
อันโด่งดังในประเทศไทยจนมีเล่มแปลไทยนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยบัวได้นำความรู้แล้วก็หลักการและก็แก่นที่ได้สรุปมาจากหนังสือที่ชื่อว่า The 4 Hour Chef ของคุณ Tim Ferriss ที่เป็นนักเขียนผู้โด่งดังนะคะ เดี๋ยววันนี้บัวจะมาแชร์กับทุกท่านนะคะ ว่าบัวเอาแก่นและเทคนิคในหนังสือสอนทำอาหารเนี่ยมาฝึกภาษาจีนจนพูดได้คล่องภายใน 6 เดือนได้ยังไง คือจริงๆแล้วเนี่ย Tim Ferriss เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้ The 4 Hour Chef เนี่ยไม่ได้เป็นแค่หนังสือสอนทำอาหารนะคะ คือเขามีแก่นและเทคนิคที่ทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ในการเรียนสิ่งใดก็ได้ในโลก โดยที่ทุกคนสามารถเป็น expert ในด้านนั้น โดยใช้เวลาอันรวดเร็วค่ะ มันเป็นแบบคู่มือการเรียนรู้แบบเร่งรัดที่เรียกว่า Meta Learning ค่ะ เขาเขียนขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเรียนรู้ทุกอย่างบนโลกนี้ได้อย่างเร็วขึ้น โดยใช้วิธีการสอนทำอาหารเป็นตัวอย่างนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ framework หรือแก่นสำคัญของหนังสือเล่มนี้ที่บัวเอามาฝึกภาษาจีน จนพูดภาษาจีนได้คล่องภายใน 6 เดือนด้วยตัวเองเนี่ยเรียกว่า DiSSS and CaFE ค่ะ เรามาดูสูตร DiSSS DIS 3 ตัวกันก่อนนะคะ DiSSS เนี่ยคือวิธีที่ทำให้เราเริ่มเรียนสิ่งใหม่ได้เร็วขึ้น ตัว D เนี่ยก็มาจากคำว่า deconstruction หรือก็คือการแยกทักษะออกเป็นชิ้นๆ ถ้าเทียบในภาษาจีนที่บัวนำมาใช้จริงเนี่ย ก็คือบัวแยกการเรียนรู้ในภาษาจีนออกเป็น 5 ขั้นตอนนะคะ 1. พินอินทำความเข้าใจพินอิน 2. เป็นการออกเสียงให้ชัด 3. เป็นคำศัพท์ 4. เป็นโครงสร้างประโยค แล้วก็ 5 เป็นการฝึกฟังฝึกพูดค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ติดตามบัวอยู่จะรู้เลยว่าบัวจะตัดวิธีการเขียนออกไปเลยนะคะ ต่อมาคือตัว S selection นะคะทุกคน คือทุกคนอาจจะสังเกตว่ามันจะไม่มีตัว I เล็กเนาะ คือตัว I เล็กอ่ะไม่ได้เป็นขั้นตอนหรือแก่นที่แท้จริงนะคะ แต่ว่าเขาใส่มาให้เพื่อให้เราจำได้ง่ายขึ้น โอเค ต่อไปคือ S selection เลือกเรียนรู้แค่ 20%เท่านั้นที่เราได้ใช้บ่อย หรือก็คือกฎ 20-80 นั่นเองค่ะ ถ้าในบริบทที่บัวเรียนภาษาจีนนะคะ ก็อย่างเช่น บัวจะเลือกเรียนแค่คำศัพท์ 1,000 คำเท่านั้นที่เราได้ใช้บ่อย คือบัวจะไม่ไปเรียนคำศัพท์ที่อยู่นอกวงการที่เราทำงานอยู่หรือว่าที่เราจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าภาษาจีนหรืออักษรจีนเนี่ยมันมีเยอะมากๆแบบเป็นหมื่นๆตัวเลยนะคะทุกคน เราไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนแบบให้รู้ทุกอย่าง เพราะว่าคนจีนเองอ่ะก็ไม่ได้รู้แบบทุกตัวอักษรนะคะทุกคน เขาก็รู้ประมาณแค่หลักพันคำเหมือนกันค่ะโอเค ตัว S ตัวต่อมานะคะ ตัว S ตัวที่ 2 ก็คือ sequencing ค่ะ ก็คือการจัดลำดับให้เรียนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ในภาษาจีนก็อย่างเช่น บัวจะเริ่มทำความเข้าใจ
พินอินก่อนที่จะท่องคำศัพท์ค่ะ
และ 2 คือบัวจะเรียนฟังก่อนที่จะเรียนพูดแล้วก็เรียนอ่านนะคะ บัวก็จะฝึกฟังเสียงจาก AI หรือถ้าใครมีเพื่อนคนจีนก็คือฝึกฟังจากเพื่อนคนจีน เวลาที่เขาพูดแล้วเอ้ยเราไม่รู้ว่าคำศัพท์นี้แปลว่าอะไร เราก็ค่อยเอาไปใส่ใน flashcard เป็นการเรียนรู้จากขั้นตอนที่ง่ายไปยากนะคะ แต่ที่สำคัญคือเราก็ต้องรู้ด้วยว่าลำดับเนี่ยอะไรคือง่ายแล้วก็อะไรคือยากนะคะ เราถึงจะเรียงการเรียนรู้ของเราได้เนาะ ต่อไป S ตัวที่ 3 นะคะก็คือ stakes เป็นเสาหลักที่ทำให้เราได้เรียนรู้หรือในที่นี้เขาบอกว่ามันคือการตั้งแรงกดดันค่ะ สำหรับส่วนตัวของบัวนะคะ สิ่งที่บัวทำจริงในการเรียนภาษาจีน และการตั้งแรงกดดันให้ตัวเองก็คือบัว make friend กับเพื่อนคนจีนค่ะ หาเพื่อนคนจีน แล้วก็เข้าไปทำงานกับคนจีน ซึ่งเจ้านายเนี่ยก็ยังพูดภาษาไทยไม่ได้ เป็นการบังคับให้บัวจะต้องฝึกภาษาจีน เพื่อที่จะสื่อสารกับเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานให้เข้าใจนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ถนัดในการ make friend หรือว่าไม่ได้ต้องเข้าไปทำงานกับคนจีนเนี่ย ก็อาจจะลองตั้งแรงกดดันว่าเราจะลองไปสอบ HSK ซึ่งเป็นการสอบวัดระดับของภาษาจีนดูก็ได้นะคะ สูตรต่อมานะคะจะเป็นสูตร CAFE C A ตัวเล็กแล้วก็ FE ซึ่งเป็นวิธีการพัฒนาให้เก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตัว C ก็ย่อมาจากคำว่า compression คือการย่อเนื้อหาให้สั้นกระชับเหลือแค่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เท่านั้น อย่างเช่นบัวก็จะเอาคำศัพท์ หรือว่าตัวอย่างประโยคที่เราอยากจะเรียนรู้เนี่ยไปใส่ในแอป Flashcard แล้วก็อัดเสียงตัวเองเข้าไปค่ะ เวลาที่บัวดูซีรีส์หรือว่าพูดคุยกับเพื่อนคนจีนที่เราเจอคำศัพท์ใหม่ที่เรายังไม่ได้เรียนรู้ หรือว่าตัวอย่างประโยคที่เรามั่นใจว่ามันจะได้ใช้บ่อยๆแน่นอน บัวก็จะรีบเอาไป add เอาไว้ในแอป Flashcard นะคะ ซึ่งเป็นการย่อเนื้อหาจากทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยเอาไปเก็บไว้ก่อน เพื่อที่เวลามีเวลาว่างเราก็จะมาทบทวนในภายหลังค่ะ ตัว A เล็กในที่นี้ไม่ได้เป็นขั้นตอนอะไรนะคะ เขาใส่มาเพื่อให้เราจำง่ายขึ้น หรือเราจะคิดว่ามันคือ and ก็ได้ค่ะ ต่อมาคือตัว F นะคะ F ก็คือ frequency ค่ะ นั่นก็คือการฝึกใช้บ่อยๆ ในช่วงเวลาสั้นๆ หรือก็คือการเรียนรู้แบบ space repetition คือไม่ใช่ว่าเราจะยัดความรู้ของเราเข้าไปทีเดียว ซึ่งหลักการ space repetition เนี่ย มันก็คือหลักการเดียวกับที่แอป Flashcard เอามาใช้เลยนะคะ บัวก็เลยจะชอบใช้แอป Flashcard มากค่ะทุกคน นอกจากแอป Flashcard แล้วเนี่ย บัวก็จะมีแอป AI ที่พูดภาษาจีนได้สำเนียงเหมือนเจ้าของภาษาเป๊ะเลยค่ะทุกคน เวลาที่มีเวลาว่างบัวก็จะมาพูดคุยกับเขาเพื่อที่จะฝึกประโยคบทสนทนาที่เราต้องใช้บ่อยๆ ในวงการการทำงานของเรานะคะ เสมือนเรามีเพื่อนคนจีนหรือว่ามีติวเตอร์จีนอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาเลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะตัว E คือ encoding ซึ่งก็คือการผูกข้อมูลใหม่ที่เราได้เรียนรู้เนี่ยเข้ากับสิ่งที่เราคุ้นเคย เช่นการใช้คำเปรียบเทียบ หรือจินตนาการภาพจำหรือว่าการเล่าเรื่องนั่นเองค่ะ ซึ่งบัวชอบมากๆเลยก็คือการเล่าเรื่องค่ะ บัวรู้สึกว่าเทคนิคการผูกเข้ากับการเล่าเรื่องอ่ะเป็นอะไรที่ตรงจริตกับบัวมากเลยค่ะทุกคน คือก่อนที่บัวจะมาเรียนภาษาจีนเนี่ยบัวก็เคยเรียนภาษาญี่ปุ่น แล้วบัวเนี่ยได้ภาษาญี่ปุ่นคือพูดได้เร็วมาก พูดได้เร็วกับเพื่อนในชั้นเรียน จากการที่บัวได้ไปค้นพบหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่เขาสอนภาษาญี่ปุ่นจากการเล่าเรื่องการ์ตูน4ช่องนะคะ ก็เป็นการ์ตูนแบบมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้านท้ายอ่ะเขาก็จะมีคำศัพท์ใหม่ แล้วก็โครงสร้างประโยคตัวอย่างประโยคให้เรานะคะ เรียนแบบนี้เนี่ยบัวเชื่อว่ามันทำให้เราเรียนภาษาใหม่ได้เร็วขึ้นมาก พอบัวได้มาเรียนภาษาจีนเนี่ยบัวก็นำเทคนิคอันนั้นมาใช้อีกครั้ง แต่ว่าในปัจจุบันนี้มันง่ายกว่านั้น แล้วก็สนุกกว่านั้นมากค่ะทุกคน เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของ AI เนาะเราไม่จำเป็นจะต้องนั่งเปิดหนังสือก็ได้ เราสามารถฟังเรื่องเล่าได้จากทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เป็นพอดแคสต์เป็น YouTube หรือแม้แต่การใช้แอปใช้ AI นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่บัวชอบมาก เพราะว่าเราสามารถ gen เรื่องเล่าที่เป็นเรื่องเล่าที่ relate กับไลฟ์สไตล์ของเราหรือการทำงานของเรา แล้วเราก็สามารถเรียนรู้ได้โดยตรง โดยที่บางครั้งถ้าเป็นหนังสือหรือเป็นพอดแคสต์ YouTube ที่คนอื่นเขาทำเอาไว้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราอยากรู้ก็ได้ แต่พอเป็นการใช้ AI gen เข้าไปโดยตรงเนี่ยทำให้เราสามารถเลือกเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้ได้ ดังที่ Tim Ferriss แจ้งไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ว่าเราเลือกเรียนแค่ 20%เท่านั้นจะทำให้เราเรียนรู้เรื่องใดๆก็ตามในโลกนี้ได้เร็วขึ้นมากค่ะ เพื่อนๆ บางคนอาจจะไม่ได้ชอบเรื่องเล่าแบบบัว อาจจะชอบเปรียบเทียบหรือว่าสร้างภาพจำโดยเฉพาะในภาษาจีนเนี่ยตัวอักษรจีนเขาก็มาจากรูปภาพภาพวาดอยู่แล้วนะคะ หลายๆ คนก็จะชอบจินตนาการเอา อย่างเช่นคำว่าชู่ที่แปลว่าต้นไม้นะคะ เขาก็จะจินตนาการว่ามันคือกิ่งไม้ที่แบบแยกออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันสำหรับบัวที่บัวบอกว่าบัวชอบเรื่องเล่าเนาะเวลาที่เราไปฟังเรื่องเล่า แล้วพอเราได้คำศัพท์หรือว่าตัวอย่างประโยคที่เราคิดว่าได้ใช้บ่อยแน่ๆก็จะวนกลับมา add ใน flashcard พอมีเวลาแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ บัวทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็วน loop กลับมาเป็นวัฏจักร โดยใช้หลักการของหนังสือที่ชื่อว่า The 4 Hour Chef ของ Tim Ferriss เล่มนี้นี่เองค่ะ สรุปแนวคิดสำคัญที่บัวได้จากหนังสือเล่มนี้ เราเอามา adapt ใช้กับการเรียนภาษาจีน จนพูดได้คล่องภายใน 6 เดือนของบัวนะคะ ข้อ 1 นะคะ ไม่ต้องเรียนแบบครอบจักรวาลค่ะ เรียนแค่เท่าที่เราจำเป็นจะต้องใช้ หรือเรียนแค่ 20%แล้วก็เริ่มใช้เลยทันทีค่ะ ข้อ 2 นะคะ บัวจะนำมาฝึกกับแอปพลิเคชันกับ AI แล้วก็แอป Flashcard นะคะ โดยเลือก AI ที่ได้ประสิทธิภาพแล้วก็เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ในการเรียนรู้ของเราค่ะ เพราะว่าทุกคนรู้ไหมว่า AI หลาย ๆ ตัวคือยังมั่วอยู่เลยนะคะ บางตัวคือพูดภาษาจีนไม่ชัด สำเนียงแปลกออกเสียงโทนผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบัวอยากจะบอกทุกคนเอาไว้ว่าตรงเนี้ยเราจะต้องคัดเลือก AI ที่แบบดีๆ หน่อยที่ออกเสียงชัดนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายครั้งที่บัวเนี่ยไปจำแบบผิดๆมาพูดแบบผิด แล้วมันทำให้ในภายหลังอะเราแก้ไขยากเหมือนกันค่ะ อยากให้ทุกคนเริ่มต้นฝึกแบบที่มันถูกต้องไปเลย แล้วเราจะไม่ต้องมานั่งแก้ไขกันทีหลังนะคะ โดยเฉพาะการเรียนภาษาหรือการพูดเนี่ยบางทีที่แบบปากเรากล้ามเนื้อปากเราอ่ะมันชินไปแล้วโอ้โหมันยากมากเลยค่ะ ที่เราจะกลับมาแก้ไขได้อีกครั้งหนึ่งข้อ 3 นะคะคือการตั้งเป้าหมายสั้นๆ รายสัปดาห์ ถ้ายกตัวอย่างของบัวเนี่ยบัวก็จะตั้งเป้าหมายว่าภายใน 1 สัปดาห์เนี่ยบัวจะต้อง add ตัวอย่างประโยคภาษาจีนที่เป็นตัวอย่างประโยคใหม่เข้าไปในแอป Flashcard ให้ได้สัปดาห์ละ 5 ประโยคค่ะ แล้วก็ข้อ 4 นะคะ ไม่ต้องกลัวการล้มเหลวค่ะ เพราะทุกอย่างเป็นการทดลองที่สามารถปรับแก้ไขได้ สุดท้ายสรุปข้อคิดที่ได้จาก Tim Ferriss นะคะ คุณสามารถเรียนอะไรก็ได้ ถ้าคุณรู้จักแยกแยะแยกย่อยข้อมูลภาพรวมมันออกมาได้ เรียงลำดับเป็นและฝึกซ้ำๆอย่างชาญฉลาดค่ะ และจาก framework ที่บัวได้มาจากหนังสือเล่มนี้นี่เองนะคะ บัวก็ได้เอามาเรียงมันเป็นขั้นตอน 5 ขั้นตอนหรือ 5 steps ในการฝึกภาษาจีนด้วยตัวเอง แบบกระชับ ง่าย ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ แต่ทุกคนจะสามารถพูดได้สื่อสารได้ภายใน 6 เดือน ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ที่บัวแปะเอาไว้ได้เลยนะคะ